สาวแปลกใจเห็นลุงแกร็บนั่งเหม่อลอยอยู่คนเดียว ก่อนตัดสินใจเข้าไปสอบถาม เจอเรื่องสุดสลดใจลูกค้าใจร้ายทำกับลุงได้ลงคอ ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องเล่าของคุณลุงรายหนึ่งได้เป็นพนักงานแกร็บฟู้ดแต่เจอลูกค้าสุดแย่ที่ได้สั่งพิซซ่าร้านดังไปหลายเมนู แล้วกดยกเลิก พอยกเลิกเสร็จก็สั่งใหม่อีกรอบ วนไปทั้งที่อาหารเสร็จแล้ว รวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 300 บาท ส่วนเหตุผลที่ยกเลิกรายการนั้น เป็นเพราะบกพร่องทางการพูด การได้ยิน คุณลุงท่านนี้ได้นั่งเคว้งคว้างอยู่คนเดียว แต่โชคดีที่ทางร้านยินดีเคลมให้ ทำให้คุณลุงไม่ต้องรับผิดชอบค่าเสียอาหารไปฟรีๆ ส่วนเจ้าของโพสต์ก็ทิ้งท้ายว่า ให้ชาวเน็ต เรื่องนี้คนขับรถน่าสงสาร ทำแบบนี้เสียเวลาหลายฝ่าย ลองนึกถึงใจเขาใจเราบ้าง โดยเจ้าของโพสต์ระบุว่า ในกรณีที่ไม่พร้อมรับอาหาร คุณอย่าสั่ง กดยกเลิกสั่งใหม่ แล้วยังยกเลิกสั่งอีก สงสารคนขับ เสียเวลาหลายฝ่าย ลองนึกถึงใจเขาใจเรา แฮชแท็ก ลุงไม่ได้จ่ายค่าเสียหายนะ ทางร้านรับเคลมให้